สวัสดีครับ ผมไมค์ครับ Impoma Studio ครับผม วันนี้ครับจะมา Unboxing Cannondale Supersix Evo High Mod Rapha ปี 2021 ครับผม โอเคครับ ผมได้ unbox ออกมาเรียบร้อยครับสำหรับเฟรม Cannondale Supersix Evo High Mod ปี 2021 นะครับ ตัวนี้ผมได้มาจะเป็นสี Rapha เลย เป็น EF Rapha เลย คือ body ของปีเนี่ยครับเขาเปลี่ยนค่อนข้างเยอะเลยนะ จริงมันเปลี่ยนมาตั้งแต่ปี 2020 ละ ที่เขาเปลี่ยนจาก body ปี 2017 มาทีนึง แล้วก็เปลี่ยนอีกทีตอนปี 2020 ค่อนข้างจะใหม่มากนะ คือจริงๆ มันเป็น major change ของเฟรม Cannondale เลยครับ ก็คือหางหลังเนี่ยจะ drop ลงมาละ ปกติ Cannondale จะเอกลักษณ์ตรงนี้เลย คือเฟรมเขาจะค่อนข้างดู basic ดูไม่ได้หวือหวาอะไรมาก แต่ปีนี้เขาทำหางหลัง drop ลงมาเลยครับ ประมาณนี้ คือผมได้มาจะเป็น High Mod นะครับ จะมีเขียนสัญลักษณ์ HM ตรงนี้ ซึ่งจริงๆ ย่อมาจากคำว่า High Modulus นะครับ จริงๆ จะเป็นคาร์บอนที่ Cannondale เขาเลือกใช้ ก็จะมีตัวท็อปก็คือตัวนี้ ตัวรองก็คือจะไม่ได้เขียนคำว่า HM นะครับ สิ่งที่แปลกใหม่อย่างหนึ่งคือเฟรมเมื่อก่อนของ Cannondale เนี่ยเขาจะไม่ได้ทำซ่อนสายเยอะ เขาจะสายเขาจะเดินข้างนอกซะส่วนใหญ่เลยครับ ถ้าไม่คนไม่ได้ใช้ DI ก็จะเดินข้างนอกอะไรเงี้ยครับ คืออย่างปีนี้เขาทำมาซ่อนยับเลยซ่อนทั้งเฟรมเลยครับ จะให้ดูตรงนี้ก่อนละกัน นี่สังเกตตรงคอ เขาจะคือสายเนี่ยเขาจะเข้าไปทางรูนี้เลย แล้วก็ไปขดอยู่ข้างในบูบับบูบับเต็มไปหมดเลยครับข้างใน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือจุดของ junction จะย้ายมาอยู่ตรงนี้ละคือตัวก่อนเนี่ยจะไม่มี junction อยู่บนเฟรมนะเป็นรู junction จะไม่มี ปีนี้เนี่ยเขาทำมีรู junction มาตรงนี้ด้วยใส่สำหรับไว้ เช็ค status พวก junction A ครับที่เป็น junction ปลายแฮนด์คือใส่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ที่ผมชอบนะของสีปีนี้คือเขาค่อนข้างเจาะกลุ่มตลาด ผมมองน่าจะเป็นแนวแนววัยรุ่นวัยรุ่นนะ สีค่อนข้างปี๊ดปาร์ดเลย คือจะออกตรงนี้เขาจะเป็นสีชมพูฮะสังเกตเนี่ยสีชมพู แล้วก็ body เนี่ยจริงๆจะเป็นสีน้ำเงินเข้มๆหน่อย แล้วอีกอย่างคือไฮไลท์ครับเขาจะมี โลโก้ Rapha ด้วย ตรงนี้เนี่ย มันจะไม่ใช่การ paint สีหรือว่าการอะไรครับจริงๆมันเป็นสติกเกอร์เลย คือเขียนคำว่า Rapha เป็นฟอนต์นูนขึ้นมาครับ จริงๆผมว่ามันน่าแอบเป็นข้อเสียหน่อยๆ คือมีเปอร์เซ็นต์ที่มันจะลอกได้สติกเกอร์ตรงนี้นะครับ รอบนี้มีเขียนคำว่า Super Six Evo นี่ตรงนี้ ตอกย้ำความเป็นตัวเขาเลย top line เขาก็คือจะเป็น Super Six เนี่ยครับ จุดหางหลังอีกจุดหนึ่งตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปเนี่ยตอนแรกนะครับ ก็คือทำหางหลัง drop ลงมาปุ๊บ จริงๆ เรื่องของ Cannondale เขาจะเน้นคือรถที่ค่อนข้างขี่สบายนะ แบบไม่ได้กระด้างขี่ขึ้นเขาเนี่ยโอ้โหผมยกให้เบอร์ต้นๆเลยนะ ถ้าแบบตัวขึ้นเขา Cannondale นี่คือ ถือว่าค่อนข้างจะสุดประมาณนึงเลย body เขาน้ำหนักเบามาตั้งแต่นานมากแล้วตั้งแต่ที่ปีเตอร์ซากันใช้อะไรเงี้ยครับตั้งแต่ที่เป็นสีทีม Liquid Gas อะไรเงี้ยครับแล้วพอมาปีนี้กลายเป็น Rapha เนี่ยเขาน่าจะคงเอกลักษณ์เนี่ยความที่เป็นเฟรมไต่เขาสำหรับเฟรม body นี้นะไว้น่าจะยังอยู่แน่นอน แล้วก็ที่มากับเฟรมเนี่ยก็จะมีใบ Lifetime Warranty นะครับ เป็น Warranty Card อะไรเงี้ยครับ คือจริงๆ คือสามารถไปลงทะเบียนผ่านเว็บ Cannondale ได้เลยไป regis ได้ คือจริงๆจะ Warranty Body ครับ Lifetime เลย Lifetime Warranty สำหรับ Body นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อที่ตะเกียบนะครับ ก็จะมีเป็นกราฟิกตรงนี้ครับ นิดนึงนะครับของสีทีม แล้วก็จะมีโลโก้ของตะเกียบนะเขียนว่า HM ตรงนี้ แล้วก็ข้อพิเศษของเขาเนี่ยคือตะเกียบเขาก็เปลี่ยนทรงเหมือนกัน มีจังหวะประมาณนี้นิดนึงแล้วก็มีตัวนี้ครับเป็นตัวบล็อกกันหักแฮนด์นะครับ คือแฮนด์ของ Cannondale ปีนี้เนี่ยเขาจะหักได้ไม่สุด คือหักจริง ๆ มันไม่ได้เป็นข้อเสียเท่าไหร่ครับ จริงๆมันแค่เหมือนกันเป็น protect ตัวของ body ไว้นะครับ จริงๆไม่ให้เราหักแฮนด์สุดประมาณนี้แต่คือ มันหักสุดได้แต่คือมันก็ไม่ได้เกินการใช้งานของเราอะไรเงี้ยครับประมาณนี้ แล้วก็ข้อเด่นนะอีกข้อหนึ่ง เดี๋ยวผมเอาออกให้ดู ตรงนี้ ฝั่งหนึ่งเนี่ยถ้าทุกท่านสังเกตนะครับ ฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นรูกลมๆของการใส่แกนปลดนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นเขี้ยว เดี๋ยวเราจะมาให้ดูนะครับว่าจริงๆข้อดีของตัวนี้เนี่ยมันคืออะไรที่เขาทำฝั่งหนึ่งเป็นรูแล้วก็ฝั่งหนึ่งเป็นเขี้ยว หลักอานเขาคือจะเป็นหลักอาน ที่ใส่กับเฟรมเลยจะเป็นโฮโลแกรม SL นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างเฟี้ยวเลยทรงหลักอานเฟี้ยวมากเล็กดีเล็กดีชอบ แล้วก็เป็นของประกับครับสำหรับประกับรางเบาะนะครับ1ชุด แล้วก็เป็นเซตถ้วยคอของปีนี้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนเซตของถ้วยคอเนี่ยมาเป็นแบบ aero ละคือจะทำรองรับกับแฮนด์ integrate ของเขานะครับที่เขาให้มาเยอะพอสมควรเลยอย่างหนึ่งครับเป็นกะโหลกครับผม ก็อย่างที่ผมบอกครับจะเป็น DB30 ประมาณนี้ก็คือจะมีกะโหลกมาให้ด้วยครับเฟรมนี้มีกะโหลกมาให้ด้วย จะเป็น PF30 นะครับ F ของ FSA ที่เขามีมาให้ แล้วก็อันนี้จะเป็น พวกจุดร้อยสาย อันนี้คือเป็นที่จับแบต DI2 ครับสำหรับแบตยาวนะ ใส่กับในหลักอานเดี๋ยวผมจะแกะแกนปลดให้ดูดีกว่าว่าทำไมถึงบอกว่าฝั่งหนึ่งมีรูและฝั่งหนึ่งมีเขี้ยวเนี่ยข้อดีมันคือยังไง ที่เขาทำไว้เพื่ออะไรอะคือสังเกตดีๆนะครับ ฝั่งเนี่ยเขาจะมีร่องด้วยครับ ฝั่งนี้เขาจะมีร่องด้วย อีกฝั่งหนึ่งไม่มีร่อง ก็คือข้อดีของเขาเนี่ยคือใส่ไปแค่นี้เสร็จปุ๊บเราดึงออกมาได้เลยครับ ไม่ต้องดึงแกนล้อออกมาหมดคือแกนล้อเนี่ยสามารถคาไว้กับล้อได้เลย แล้วก็มาใส่ใหม่ก็คือใส่ปุ๊บแล้วก็หมุนเข้าได้เลย ประมาณนี้ข้อดีของตัวนี้นะครับ ของแกนปลดเขาตัวใหม่ เรามาดูกันต่อครับ เป็นที่ชุดถ้วยคอแล้วก็ star nut นะครับ อันนี้ที่เขามีให้ชุดถ้วยคอกับ star nut แล้วก็จะเป็นอันนี้เป็น ตัวนี้เนี่ยจะ support ไฟฟ้าแล้วก็เกียร์สายนะครับ แต่ถ้าให้เนียนเนี่ยผมว่าใส่เกียร์ไฟฟ้าไปเลย เนียน ถือว่า clean มากนะรถประมาณเนี่ยครับ แล้วก็จะมีฝาคาร์บอน แล้วก็ฝาใส่ จุกปกติ แล้วก็จุก DI2 อะไรเงี้ยครับ แล้วก็เป็นแกนปลดอีกอันหนึงของข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็คือเป็นเหมือนกันครับ ก็คือถอดมาครึ่งเดียวแล้วก็ดึงออกได้เลย เป็นข้างหน้าทั้งหลังเลย Owner Manual นะครับ ก็คือเป็นพวกเกี่ยวกับ วิธีการประกอบเฟรมอะไรพวกนี้ครับ จะอยู่ใน book นี้หมดเลย ประมาณนี้เดี๋ยวต้องขอบคุณนะครับพี่รุตนะครับขอบคุณมากๆครับพี่รุตเดอะแมนครับขอบคุณมากๆครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมันก็คือเป็นการรีวิวเฟรมสั้นๆนะคร่าวๆของ Supersix Evo High Mod Rapha ปี 2021 นะครับจริงๆถ้าสนใจหรือว่ายังไงติดต่อผมได้เหมือนกันประมาณนี้ถ้าอยากได้เฟรมนี้หรือว่าราคายังไงเนี่ย inbox มาถามในเพจ Impoma Studio ได้เลยนะครับผมไม้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ